ช่องระฆังทอง สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ของอาจารย์นิวัฒน์วันที่ 3 ตุลาคม 2568 แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูด 2 กับ 9 ฟัน 2 เจาะ 24 25 26 93 94 98 ตัวเน้น 28 ชุด 3 ตัว 728 และ 692 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ